เซสชั่น2ฮะ
คลิปที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่นี้
อ่า
มาจากส่วนหนึ่งของไลฟ์ของผม
ประตูนี่นะ นี่นะ
ติดตามการสตรีมสดของผมได้ที่ twitch.tv/killerlive
น่าจะ armory ตัวนึง
ไลฟ์ทุกวันตั้งแต่ช่วงเย็น อย่าลืมเข้ามารับชมกันนะครับ
เงียบนะ
บอสไปเคลียร์เอใช่ไหมโอเค
บิ๊กทาวเวอร์เงียบ
ว่าพี่
เฮ้ยเหมือนมีตัวหน้าประตูมั้งได้ยินเสียงเดินอยู่เมื่อกี้ ระวัง spawn นั่นไง
นี่ไงปลากล้อง
ปากล้องไหนอะทีเนี้ย
บิ๊กทาวเวอร์เงียบ
ดูแตกอะพี่ระวัง ดูโทฟี่ดูมาสเตอร์เป็นรูมแตก มีเจเกอร์
กูไม่รู้มันปากล้องไหนอะดิ
คอยหาพี่
กูห้อยนะกูห้อยนะกูห้อยนะ
ไม่มันปลากล้องรันเอาพี่รันเอาเปล่า ดูหน้าแตกเนี่ย
ต่อไปเรื่อยเลยล็อกข้างล่าง
น่าจะรันเอาพี่ เอาสปอนพีคเฉย
อย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนั้นแล้วกัน
ยิงให้แล้วเนี่ย
ยิงใต้ตีนยิงให้หน่อย
เอาละ
ยังติดอยู่ยังติดอยู่
เป็นกล้องฮะ
ยิงผิดเปล่าวะ
ยังติดอยู่น่าจะเป็นไทยอีทอะ
ใครอีดพี่ใครอีดใครอีด
เอ้า
แอคติก
มันเพียกรู
บันไดบันไดเมนบันไดเมนบันไดเมนตัวหนึ่งบันไดเมน
บนล่างพี่
แอคติกใช่ปะ
ข้างล่างข้างล่างตาย
ไอติกไกลนนทางซ้าย ไม่รู้เข้านะ
เจคเกอร์อยู่แอคติกนะ
เราตัวแอตติกอยู่ไม่เห็น
ครับนะ
เฮ้ยอ๋อเพื่อนอยู่
โดนดูได้แค่บิ๊กทาวเวอร์นะกับมีติ้ง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้แปะพื้นไม่ได้หรอวะ
แอตติกตายพี่แอตติกตายแอตติกตายแอตติกตาย
ได้
ไอติกเคลียร์แล้ว
เอาแค่เลยพี่เดี๋ยว
ระวัง ดอมระวังพิกดอม
เกมรูมไม่เห็นเกมรูมตัวนึงพี่ตรงข้างเจาะข้างเจาะพี่เอสพีเอสรูเจาะเลยพี่ ผมยัดมือได้ผมยัดมือให้ได้
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
ยัดมือสองลูก
โอ้
เอา
มุมพี่ยิงไม่ได้อ่ะมันชิดเกินอ่ะ
ได้พี่ ใช่พี่มุม
อยู่กล้องให้อยู่
กล้องอยู่ใช่ไหมพี่กล้องผมอะ
กล้องไหนวะ
กล้องโง่ๆน่ะตรง
อยู่
บอสตายไอ้มิวตาย
เกมรูมมาพี่ตรงโต๊ะเกมยังอยู่พี่
ดูอยู่บอสดูอยู่
เนี่ยโต๊ะเกมมันเนี่ยมีตัวหนึ่ง ดีฟิวดับ
50 วิ
ร้อยกว่าเพจ
พี่ดูหลังไอ้นี่ให้อยู่ดูหลังบิทเวอร์อยู่ เล่นเลย
เจ็บอยู่
มันสปอต
อยู่เกมอยู่เกมแค่ปัด
เล่นหน้าไปเลยหลังไม่ต้องห่วงดูให้อยู่
สำคัญอยู่เกมรูมสุดท้ายพี่
เกมเกม
ไอ้ปัดกูปัด
เกมรูมด้วยเกมรูมเกมรูม
เกมเกม
ใส่พี่
สวย
ประตูบ้านแป๊บนึง
เออ
มุมกูไม่อย่างไอ้เหี้ยยิงก็ยิงไม่ได้อะ
เกมมันทิกอะดิ
ไม่คือกูอ่ะเจาะตีนไว้แล้วกูจะยิงไอ้เหี้ยแคปแค่นอนยิงยิงไม่ได้มุมแม่งดีกว่า
อืมปกติทำดีละ
เห็นตัวมึงชื่ออะไรเนี่ย
อืม
ตัวมึงชื่ออะไรเนี่ย
อะไรวะ
ตัวมึงตัวไหนเนี่ย
เล่นโนแมด
อ๋อ เฮ้ยหินศูนย์คิวอ่ะ
ไอสัตว์ราวเดียว
<laughs> อ๋อโทษ เอาไอ้แชปมาเล่นป่ะไอ้แชปมันอยากเล่นอ่ะ
ได้หมด
ครบห้าพอดี
กดแรงนะ
เออมันอยากกดแรงอะ อ้วนเหมือนเดิมใช่ไหม
คิมมีเงินในวอลเล็ตปะ
เฮ้ย ออกขำเอ้ย
มีอยู่เท่าไหร่
ถึงเซตข้างล่างได้ไหม
เออเหมือนเดิม
ห้องเดิมเหรอ
สายเดิมใช่
โอเค
โอ้น้อยจังไม่ต้องละ
ร้อนสัตว์
เกตเหมือนเดิมนะ
เอ้ยเหมือนมันจะดันเอามันจะดันเอาหน้าประตูใหญ่
เอาตัวอย่างเอาใช่ไหมพี่
น่าจะดันเอาปากล้องหน้าประตูใหญ่ปากล้องแถวหน้าประตูใหญ่ไม่รู้ตรงไหนนะ
ไม่นะ ไม่
ไม่ได้คิว
นนท์วิ่งยาวเลยเฮีย
ไม่เห็นนะพี่
ขึ้นเสร็จแล้วบอก
ปกติก็ไม่ได้เขียนไว้นะ
ตัวเข้าแล้ว
โอเค ตามไปละ
พี่ห้อยนะพี่ห้อยนะ
ผมมีเคมอนะ
เข้าไปไหนวะ
เอามาละต่อเลย
เราจอดรูนี้ก่อนนะ
เอาเลย
เดี๋ยวเอาวีชาร์จมา เฮ้ยแมกเนตอยู่เอาไม้ เฮ้ยพี่มอลเกียสองอันแล้วนะ เจ๊เจาะไม่ได้พี่
มี
มีแมกเนตสองอันเฮ้ยเกมรูม
มันเล่นรูที่นนท์เจาะอยู่ล่าง
อ๋อ เกมรูมตัวพี่
โอ้นี่ไงมันมีกล้องอะหาไม่เจอไอ้สัตว์
เฮ้ยในคิวพี่ เอาใหม่เอาใหม่หาแก้ใหม่
นนท์มันอยู่หลังเนี่ย
ตาย
หลังตู้เลยพี่หลังตู้เลยวางมาอยู่หลังตู้เลย
แปด
เพื่อนใช้ล็อกอยู่พี่เพื่อนใช้ล็อกอยู่
แปด
ทอฟฟี่ตัวหนึ่งทอฟฟี่ เขาใหญ่ระวังนะ เขาใหญ่ระวังนะกำลังขึ้นเท้าใหญ่ไอ้กำลังขึ้นเท้าใหญ่
On your heart left
เออกูไป
ปิงห้าปิงห้า
นนท์ จัดไง
วิ่งลงข้างล่าง ดาวดาวดาว
วอไมเดส
สวย
meeting ตัว
โทฟี่ที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ มิติ้งรูมหนึ่ง
โท attic ตัวพี่ attic ตัว
แปด
ทอฟฟี่อยู่ตัวหนึ่งทอฟฟี่อยู่ตัวหนึ่ง
พี่บันไดเมนบันได tower หลัง tower เจเกอร์ เจเกอร์ขึ้นบันไดพี่เจเกอร์ขึ้นบันได
เดี๋ยวก็ขึ้นมาในเมนมันเขาก็ใหญ่เออเฮียคอผิด
สวยพี่สวยสวยสวย ใจเย็นใจค่อยๆเล่น เวลามีเวลามี
อยู่ฝั่งทอฟฟี่อยู่
โยกนะ
โยก
มันขึ้นมาจากบันไดเมนก็ได้
ผมว่าต่างใหญ่เล่นได้นะ
อยู่โทฟี่นนท์
เดี๋ยวโชว์พี่โทษทีไม่ได้เปิดแชทไปทำธุระนี่นั่นแล้วไหนครับเนี่ยมาลงแรงกันน้องสวัสดีน้องจูเนียร์สวัสดีพี่สวัสดีเพื่อนเปิดสวัสดีน้องวิกด้วยครับผมครับสุดหล่อ
ขึ้นมาก็บอก
เขามงแรงกันเหรอครับสุดหล่อใช่ขาดหนึ่งนะขาดหนึ่งเผื่อมีใครสนใจ
เราไปขาวโทฟี่มันเล่นใช่ปะล่ะ
วิ่งวนอยู่แถวทอฟฟี่กับเกมอ่ะ ในห้องเราไม่มีห้องเราไม่มีห้องเราไม่มีหิน
เฮ้ยเหนื่อยไม่มีครับนี่นั่น
อยู่ขาว โยกโยกโยกขึ้นเมน
สวยพี่เวลามีอยู่พี่10 วิโดนได้นะคนหนึ่ง ต้องทีมพร้อมกันนะพี่ต้องทีมพร้อมกันอะ
โดนหมด โดนอยู่ทาวเวอร์
ประตูคิดดอมพี่ประตูคิดดอมแผ่นหนึ่งคนแผ่นหนึ่งแผ่นหนึ่ง
แพนอยู่แพนอยู่
เฮ้ยโหปาดพอดี
ไอ้เหี้ย
อยู่ซ้าย
นายชายนายชายนายชายดีละ
มันออกมาจากคิด
ใช่ใช่
กลัวภาระพี่เลย
เออเลย
พี่เราอย่าไปกลัวเว้ยเราต้องกล้าที่ลงแรง
ขาว
อย่างพวกพี่เนี่ยกดสี่เนี่ย
ปิ้งเหรอมันเลยไม่ทันอะ
นั่นแหละ มันดีละ
ไอ้ทำดีแล้วทำดีแล้ว เล่นไอคิวทุกตาคราวนี้ไซล่าง ไม่น่า
อ้อไม่น่ารำคาญแบบสัสๆเลยเมื่อกี้เฮียหาไม่เจอ
ดู มันเมมอะ
เออ
ไปเจาะแฮต
คือเจาะหลัง
เล่นคายอีกนี่หว่า ก่อนนะคายอีกทุกตา เฮ้ยเนี่ย เอาใหม่มารีเซ็ต ก็เสือเสาอีกนี่หว่า ปรากฏเจอพวกญี่ปุ่นมัน
ไม่ญี่ปุ่นก็ออสอะ
อืมใช่พี่ปิงเขาสูงมาก
น่าจะออสมากกว่า
พี่ลี่
น่าจะออสน่าจะออส
พี่ลี่พี่ลี่
เป็นวอล์กอีกแล้ว
ไอล่า ไอล่าตั้งโล่
ไม่มีฟอเรสต์ มาได้
อืมแปลกว่ะอ๋อปิดว่ะ
บูบังปิดไปละบูบังยังไม่มีโรเทไม่มีโล่พี่ ทิมไว้ได้แล้วก็วอลคิรี่
ลี่อยู่บิ๊กทาว
วอลคิรี่
อยู่แถวบิ๊กทาวเวอร์
มันมีกล้องเลย
บิ๊กทาวเวอร์ชั้นหนึ่ง
เอ้ยมันมีโล่อยู่ดิโล่อยู่ตรงประตูบูบังอ่ะ
ถ้าโลเคลียร์ได้พี่เคลียร์ไว้ได้
อมอรี่อมอรี่
เอามาผมยิงเฉยๆเอามาที่ผมยิงหน้าต่าง
เคียวแล้วกัน
แล้วก็ระวังก็ดี
แป๊บพี่ดูให้ก่อนนะ มันปิดเลยปิดเลย
Big Tower เคลียร์นะ
ไม่ได้
ตรงบันได basement ไม่ได้เช็ค
หลังโลไม่แน่ใจว่าอยู่หรือเปล่านะ
Big Tower เคลียร์แล้ว
หลังโลไม่อยู่หลังโลไม่อยู่หลังโลไม่อยู่
มีเมล
พี่ดูให้อยู่พี่ดูให้อยู่
บอสตีไหน
ไอตัวคอ
หลังโลยังไม่อยู่หลังโลยังไม่อยู่
ลักลี่มันปิดนะ
ไว้ช่วยแง่ข้างบนนะพี่
เดี๋ยวเข้า meeting เดี๋ยวเข้า meeting meeting เคลียร์
เข้า กระหล่ำแล้ว
ข้างล่างไม่เห็นของเลยเห็นแค่กราฟมันเดียว พี่ลองพี่ผมโดนฮะ
ต้องวอล์กอยู่ล็อบบี้
ไอ้เจ็บไอ้เจ็บ
ผมโดนขึ้นบนนะผมโดนขึ้นบันไดบนนะ
meeting room เอ้ย
เฮ้ย
meeting เคลียร์
ไม่มีนี่หว่า ข้างบนน่าจะเคลียร์
meeting เคลียร์ไม่ได้เปิดแท็บ ล็อบบี้เคลียร์อยู่
สโมกไอ้มิวเสาใหญ่
เปิดแทนนะ
เปิดพี่
meeting ระวังล็อบบี้หน่อย
ทีมนะพี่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 ทีมนะ
ล็อบบี้ยึดแล้วยึดแล้วโตแล้ว
โอเค
ในคิเช่นอยู่
อมอรี่เคลียร์อยู่
หืม Impact จาก basement Impact จาก basement ตรง pillar
จากเบสที่
ใช่ใช่ใช่
เวลาไหนทีครึ่ง
เอล่าเอล่าเอล่าคันลุม
พาร์ทโลมโอเค
ใช่มันแฟงขึ้นมาเจ็บเจ็บ เอล่าเข้า meeting room เอล่าเข้า meeting room
อ้าว Big Tower Big Tower
โอ้ยเฮีย
โดนบีบน่ะ
มาได้ไง
ไอ้ไล่ไล่ละระวังระวัง
ได้พี่ เอล่าตายพี่เอล่าตายเอล่าตายเอล่าตาย
ระวัง pillar บอส pillar
พิลล่าพี่พิลล่า
พิล่าตัวหนึ่ง
Big Tower อินเตอร์นะ ตรงบันได
ล่างพี่
มันพับ
โวยกำ
ชอบยิงกันเนี่ย พิล่าอยู่
ใจเย็นนะเหลือ3คน
ทางเดิน
เอาเว้ย
pillar เคลียร์แล้วแต่ทางเดินมี
กูโดนเนี่ย
ใต้บันไดพี่มีไหม
โอ้ยเหี้ย
ตามเดิน
ใต้บันไดตาย
เพราะ ตามเดิน
ได้เลยได้เลยได้เลย
เวลาพี่
ดันพร้อมกันดันพร้อมกัน
พีตัว
เข้าแล้วนะ
ปิด
ภายหนึ่ง
พีเซอร์วัน
เฮ้ย ไอเอ็น
อ๋อฟิตอยู่ชี้ขวา
พีตาย
แล้วก็ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก เมื่อกี้เอ็นน่าจะแพนด้วย
ดีฟิวไม่ดีกับกู
เราจะได้กดเอ้ยเกิน
ไม่ก็เพื่อนมันต้องดันได้ต้องแพน มึงไม่แพ้นมันก็ไม่ได้ไงเพราะมึงถือดิ
ไม่กูดาวตอนแรกกูดาวแล้ว defuse กูไม่อยู่กู
กูเห็นว่ามึงอะไปสู้กับมิวไม่ใช่เหรอ อย่าเถียงกูกูเห็น
กูอะดาวกูอะดาวแล้วน้องอะช่วยกูน้องก็เก็บ defuse ไป get ไหม
เดี๋ยวพี่ผมไม่ได้ช่วยผมอยู่บันได
เออแต่ว่ามึงก่อนที่ไอ้บอสจะดึงอ่ะมึงอะไปสวนมันมึงแพนไปก่อนแล้วให้น้องเขาดันไปก่อนถ้ามีปัญหาเออค่อยว่ากัน
ฮะ ฝึกงาน จะว่าได้ไงฝึกงาน เออ
มันเหลือ15 วิ10 วิไง
จนกว่าจะจบกุมภามีนาหนุนทำไม
ไอ้บอสเล่นใช่ไหม
เดี๋ยวแก้
เล่นตัวยิง
กันใหม่
อือฮึ
เล่นนะ
ไม่ใช่ตอนนี้ฝึกงานอยู่ ฝึกงานเสร็จค่อยว่ากัน
ที่มันเปลี่ยน background ได้ด้วยวะ
ก็นั่นแหละกุมภามีนาน่ะ
ใช่
งาน
ฝึกหายไปนานดูเป็นคนโง่อะไรเงี้ย
เอ้ยอย่าบัง
ฟอนให้
เดี๋ยวฟอสายด้วยเด้อ เดี๋ยวฟอสตัวไอ้ด้วยเด้อ
โลมนะ
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยยิงโดนไม่โดน
ใจเย็น
จะผิด ยับ
โดนเหลือเยอะอยู่นะ
หืมตาดี้ตัว
อะไรนะ
ตาดี้ตัวพี่ตาดี้ตาดี้
ตาดิ อาตาดีอ่ะ
โอเคโอเค
สร้างใหญ่ตัวหนึ่ง สร้างใหญ่ซ้าย
กำลังไป
โลอะ
เอ้ยนะเข้าห้อง bedroom
เข้าแล้ว เข้า classroom มาไอ้
กล้อง bedroom มีกล้อง bedroom
bedroom bedroom
closet มา
มี
bedroom
closet เปิดแล้วเป็นเทอร์ไม
กูมีกล้อง bedroom ดูไว้หน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ดูอยู่ดูอยู่
ให้เอสดูแล้วก็เต็ม
ปิงได้
ping ห้า ping ห้าเลยตรง ping ห้าเลย ping ห้าเลย ping ห้าเป๊ะเป๊ะเดินแล้วเดินแล้ว ยังอยู่หลัง ping ห้า ping ห้า อยู่บนเตียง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 
ใส่กำเนิด เขาเลยตาย
โดนล้อมว่ะอยู่ classroom สองตัว
เอ็ด
เขาเสร็จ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 แล้วเขาเสร็จแล้วเขาเสร็จแล้ว
classroom
สักครู่พี่สักครู่ใจเย็น
ping ห้า
closet ping 5บอส
สักครู่พี่
classroom กับ closet
ping ห้าเลย
ก็มันแหลกอะไอ้เหี้ยมันแหลกอะไรวะน่ะ
classroom ไอ้ไม่ closet พูดผิด
ห้องนอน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 
closet ห้องนอน
ทอฟฟี่
นนน้องโลนะ
กับเน็ต
กำเบิดกำเนิด
ไปประตูเกมมีคำคานแท็บอยู่
ใช่พี่รอได้
กลับมากับคอเซ็ตกลับมาคอเซ็ต
แคร์โคเซ็ตไว้
กลับมาคอเซ็ต
ดูเจาะพี่ดูเจาะล่าสุด
บอสเจน กูพีนะเดี๋ยวแต่มึงต้องเดี๋ยวค่อยพี
กล้องพังนะ
อือฮึ เล่นโดนเล่นโดน
อยู่ฮอลเวย์อาร์มารี
น่าจะห้องนอน
อันนี้
ทอฟฟี่ทอฟฟี่ทอฟฟี่
อยู่โทฟี่แล้ว
ทอฟฟี่หน้าทอฟฟี่เลย ปิงห้า
ปิงได้ปิงห้า
หวยอะไรอ่ะ
อุ้ยโทษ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 ขอโทษขอโทษขอโทษ
เอาว่าเอาว่าธรรมดาครับน้องๆนี่
เหยียบแมวเนี่ย
เก่งเกิน ยังคมเหมือนเดิม
เอ๊ะมึงรีบปิงให้กูหน่อยก็ได้ตอน
ผมเห็นโซเฟียมั้งเดินบันไดว้าป่ะพี่เชี่ยจะ
เข้าเบดรูม
เออกูปิงอยู่เว้ยเมื่อกี้กูปิง
ร้อง
มึงปิงไฮปิง
เรื่อยๆเลยเบดรูมอ่ะ
ทำไมกูไม่เห็นเลยวะกูเห็นแบบตัวสุดท้ายตอ
กูเพิ่งตายแล้วกูนี่ไง
นนี้มึงบอกว่า มันโยกอ๋อโอเค
ทำนะลอนดี้ เล่นอะไรวะกูลืมแล้วอ๋อเขาเล่นมาใหม่ใช่ใช่ใช่
กด5กด 4ครับน้องท็อปกด4ครับเล่นเปล่าเล่นเปล่าขาดหนึ่งขาดหนึ่งต้องการคน
อ่านอะไรอ่ะ วันระเบิด เออ
เป็นโต
ช่วย
ทำไม
ก็ได้อะไรก็ได้
ยิงมาก พวกพี่เนี่ยทีมแข่งเก่ากันเนี่ย
โตแล้วกัน
เออ
กำลังรื้อฟื้นกันอยู่ <laughs> กด4เอง
เล่นเว้าไม่ค่อย work
อีกฝั่งมิสเลตโซเฟีย ไออาน่า
ปิดแฮตไอ้นี่ให้ปิดให้
บอสกูจ่ายมึง3นะโล่
ฮะ
กูจ่ายมึงโล่มึงยืนนานแล้ว
โอเคพี่ผมการโลกแบบบิ๊กเบิ้ม แล้วผมจะอยู่ชั่วนิรันดร์ แบบชิล forever นะพี่
โล่ตรงที่มาร์คหนึ่งใช่ปะ
ไล่ยิงรูอยู่
เดี๋ยวให้กูปิดแฮตสี่อันเลยเหรอ
ใช่พี่ติดมาไปเลย
เออได้แหละ
เดี๋ยวพี่แหก2อันเอง แต่ก็ไม่ขออะไรมากขอเรียนฟอร์ไซส์หน่อย
โดนสามละ
แฮตมันสามเว้ยเนี่ย
เฮ้ยหนีดิ
เดี๋ยวเล่นฟีดฮะ
แฮกชัวร์ธรรมดาเหรอแฮกที่ดีเนาะ
พี่เหรอ วางให้เส้นหนึ่ง
รีบเซตกันหนูๆนี่ไม่ปิดเหรอ
เผื่อมันรัดไวแล้วก็รัดรูป
เสียมารัดไวนะพี่ใช่หรอ เดี๋ยวนายมาแล้ว
เฮ้ยบูบูบูเข้าบู
โอมาแล้วจ้า
ขอสมมติเบรกกันนะ
เพื่อนยิงนะ
ให้วันดุด เพื่อนได้ตัวหนึ่งละ ยังอยู่
ตีข้างหลัง
หลังเยอะ
เพื่อนนาย
ไอคิวตาย
โดน
ผมว่า
อยู่บิ๊กคัฟเวอร์หนึ่งตัว ล็อบบี้ยังไม่เปิด
เฮ้ยใครอยู่โอ้ยเหี้ยยังมีใครวิ่งโคเซ็ต
Big Tower สองตัวมีเมฟ เมฟกำลังลงบันไดมา ใน Big Tower
เดี๋ยวผมหา พี่ผมได้คนที่ห้ามาแล้วน้องผม ได้ครบห้าว่ะ
ทำไมปิดฝั่งนี้วะ
แก Big Tower มีเมฟ
ทำไมปิดฝั่งนี้เนี่ยเดนฟอร์สอะ
ได้ก็โอเค
ยาน่า
น่าปิด
ยิงตัวปลอมไป เอ๊ะดู main อยู่ป่ะ
ดูอยู่แป๊บนึงนะกูแปะอันนี้ให้ก่อน เฮ้ย
มีโดนอยู่ตรง ping 3โอเคแตก
Tower มาพี่ tower มา
power
ว่าแฮตเจาะแฮต meeting แตกนะพี่ เสื้อไม่แตกเล่น meeting หน่อยเอ้ยเล่นอีลูออนโอเคพี่
จอแฮดอยู่จอแฮดอยู่ แฮดแตก
เสียง Big Tower กำลังลง
ผมรอบูบังอยู่ โปรแกรม
โปรแกรมอยู่ meeting room นะมัน drop มัน drop มัน drop มา
โอเคโอเค
ไปหนึ่ง
สวยพี่
แฮดแฮดแฮด ปินก้า
Defuse drop
ผมสมมติดับห้องอีรูม สวยพี่
สวย
โอเคครับโอเคครับ
สวยสวย
จังจังอะ
ยิงตั้งนานไม่ตายไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย
อ่ะอันนี้ก็ไอ้ท็อปมีดีเนี่ยวะเนี่ย
มีคนส่งให้ครับ
ใช่อ่ะ
ใช่
นี่ผมได้นี่ ผมได้ตัวแบบผมละ
ฮะ
ฮะ
กล้าพูดนะ
ห้องไหน meeting
ว่าเล่น meeting kitchen ไหมพี่
เอา meeting ดีกว่าไหม
meeting เหรอไหมเออ meeting kitchen ดีกว่าพี่ ฮ่าเสร็จไซส์มันๆเว้ย
วอลนะ
ว่าหมายห้องนี้ เอานี่ไปดีกว่าเจอเนี่ย
เล่นข้างบนนะกูเล่น vertical นะ
เอาจนดาบช่อดาบช่องมาเลยโอ
เอาเยเกอร์ไปไว้ข้างบนเลยอะไร
้ก็ได้ เราดีจ้ะ เอาจริงป่ะ
สามอันเลยแล้วกัน
ช่องพี่เคยมีดาบเว้ยแต่พี่ปลดดาบออกหมดเพราะว่า
เดี๋ยวไปปิดประตู
พี่จะมีดาบไปทำไมในเมื่อดาบมันไม่เคยมาดูช่องกู
ข้างล่างไว้อันเดียวแม่งก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี
<laughs> พี่ก็เลยปลดดาบออกหมดเลย
ขอข้างบนสี่แผ่นนะ
ก็เลยทำเองหมดเลยทำทุกอย่างเองหมดเลย
เอ้ยข้างบนห้าแผ่น
แล้วก็บิ๊กอยากได้ก็อ่ะเอาไป
ไปถึง reinforce อะ
เพิ่มให้แล้วไม่รู้ว่าคือติดไปนะลองพิมพ์จุดเช็คดู
เฮ้ยผิดอัน
โอ้ยสั่งนี่หว่า เพิ่งเจาะ
ยังปิดเลย
โดนเข้าซ้ายหนึ่งนะ
ไม่รู้นะ
โดนเห็นผม
จะเล่นตรงไหนกูจะได้แปะถูก
ฮะ
จะเล่นตรงไหนหินจะได้แปะถูกเอเดียสอะ
แปะ attic ก็ได้
เฮ้ยเอาแฮดคิดดอมยังไงพี่จะเล่นไหมเนี่ย
แผ่นที่จอหมอเปิด
อือฮึโอเคผมเปิดให้
เอ็งยิงเสยเลย เสยแบบ มันแตะอะ
เสร็จเรียบร้อยพี่เสร็จมาแล้ว แค่นี้เอาไปรีเขียนเอา
เดี๋ยวจะทิ้งกล้องไว้ตรงจุดที่ไม่ได้ดูกัน
ครับผมว่าอ้าวโอเคโอเคเดี๋ยวเอาให้ทั้งคู่โอเคนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เออมันไม่ได้ปิดด้วย
รอ
นอนกูเซ็ตไม่ทันนะเนี่ย
แค่ผมก็วาง jammer เลยพี่
ล็อบบี้มาล็อบบี้มา
ไปละ หน้ามีนมา แล้ว hatch meeting attic ยังไงพี่ปล่อยเหรอ
Attic เล่นดิ
ผมจ่อยนะ attic อะ
ต้องเปิดต้องเปิด
มือแฮดนะผมจ่อยนะโอเคโอเคโอเค
จอครับจอครับ
หายแล้ว
แผนไม่ได้แผนเปิดยังวะ
โซเฟียตาย
ตีไหนวะ
ตีหน้าเยอะอยู่พี่ ประเดี๋ยวผมเสีย security เนี่ยโอ้ยกระดาษยังอยู่ กระดาษตัว
นนทอฟฟี่
วิจอนแต่
แอดเข้า แอดเข้า meeting แอดเข้า meeting
นั่นอยู่พี่อยู่นอกอยู่อยู่นอกอยู่
มีกล้องอยู่นะใน meeting
โดนเข้า meeting โดนเข้า meeting พี่
โอเคไอ armory
โดนแตกแล้วโดนแตกแล้วโดนแตกแล้ว
โดนอยู่นี่โดนอยู่นี่
แอดตายแอดตาย
armory เป็นแอร์ Twitch
ถ้ามีเสียงเข้า meeting บอกนะ
ยังมีโดนติดอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะ
ลงไป
ไม่ใช่
หน้า meeting อยู่พี่หน้า
ตรงที่ mark
meeting อยู่ เป็น Twitch ไอ้หน้าเข้าประตู meeting เข้าประตู meeting
สามแยก meeting สามแยก meeting
เอา
โอ้ยวิทกับเอน่า
เวท ping 3 ping 3เลย ล็อก hatch อยู่
สองตัวตรงที่ตรงล็อกแฮดพี่
แฮนตรง ping 3
มันคอร์สแล้วอะ
แพน back กลาง แล้วก็ตรงที่เดิมที่แพน
นอกประตู meeting ตัวนึง
ตัวฟอลไลท์เลยเดี๋ยวให้นะพวกตัวฟอลไลท์ทั้งสองเดี๋ยวเอาให้นะแป๊บนึงแป๊บ
ตรง ping 5ตัวนึงน่าจะเดินไปฝั่งหน้าประตู meeting
อ่ะอยากได้นะก็เอาไปชอยมิง อ่ะเรียบร้อยเพิ่มให้แล้ว
เอน่าแฝงหลังมึงเอน่าแฝงหลังมึงตาย
หน้าตาย อีกตัวแถวสามแยกพี่สามแยก
โอเคบี้อยู่ ping 3 ping 3
สวยพี่ ทันอยู่ทันอยู่พี่
อัน
เอาว่ะ
Let's go baby เฮ้ยเอาเรื่อง9คิวไปดิ
ธรรมดาไว้เฮีย
คิดถูกที่ตั้งกล้องไว้ตรงนี้
โหดกว่านี้มีป่ะ
กองก็จะ
เห็นหมดเลยเหี้ย
เฮ้ยแรงตาแรกมาก็ลุ้นแล้วเว้ย
เอ้ยธรรมดาว่ะบอส
โอ้
ธรรมดาเนอะ
โอ้
ง่ายจังวะ
โอ้ยเหี้ยเลิกคุย
วันนี้เล่นมาหมดแรงไง วันนี้มีแรงงั้นเล่นได้คิดได้
เฮ้ยแรงโกจริงปะเนี่ยถามจริง
ก็โกนะ
ก็บอกแล้วมันธรรมดาไอ้เหี้ย
ก็โกนะ
ก็ธรรมดาอยู่พี่เออก็โกก็โกแหละ
ถ้ามันเล่นจริงจังอะมันคงไม่เดินเดินเล่นทีละคนนึกออกปะ
ใช่ไงพี่แอดแบบเน้นอยู่ก็จะพุ่งออกมาใช่